ก็กลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว ผัดสไตล์นี้ง่ายไวและอร่อย เอาไปทำทานก็ได้เลยไว หอมน่าดูน่าทานมากๆเลย อร่อยมากเลย
ลุงทำอะไร
อ๋อลุงจะผัดหัวใจวัวพริกหยวกนะเดี๋ยวมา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 ดูดิมาดูวิธีการทำของลุง นี่นะเอามามามาดูกันอันนี้นี่เป็นหัวใจวัวนะก่อนที่จะทำต้องเอามาต้มก่อน ต้มก็ใส่ใบมะกรูด เนี่ยพริกหยวกลุงก็ใช้เป็นพริกหยวกเขียวเนี่ยแต่หั่นหั่นตามใจชอบเลยจะหั่นเฉียงหรือหั่นตามยาว เนี่ยมันเป็นอาหารง่ายๆทำไม่ยากและไว ต่อมาเรามาสับกระเทียมกัน เอามาทุบเอากระเทียมทุบไว้ เนี่ยทุบทุบไปแล้วก็สับอีกทีหนึ่ง สับสับให้ละเอียดเลยกระเทียมเนี่ยสับซอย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 ไปให้ละเอียดเลย แล้วก็เอาไปพักไว้ อ่ะมาดูหัวใจวัวลุงต้มไว้พักหนึ่งแล้ว เราก็จะตักขึ้นมาพักไว้ให้เย็นเพราะว่าเราจะหั่นจะหั่นเลยมันเป็นไปไม่ได้เพราะมันร้อนต้องเอามาพักไว้เย็นก่อน โอ้ยหอมเลยกลิ่นหอม เอามาเพื่อไม่เสียเวลาเรามาปรุงน้ำซอสกันก่อนปรุงง่ายๆสไตล์ของลุงจุน ลุงจะใส่น้ำตาลไปครึ่งช้อน ซอสฝาเขียว ช้อนหนึ่ง ใส่ไปช้อนหนึ่ง น้ำปลาครึ่งช้อน ตามด้วยน้ำมันหอยหนึ่งช้อน แล้วก็คน จากนั้นก็จะเอาน้ำเติมลงไปหน่อยหนึ่ง คนให้ละลาย ให้ละลายให้เข้ากันเลย ถ้าเราไม่คนเนี่ยน้ำตาลจะไม่ละลาย โอเค อ่ะเรามาเริ่มหั่นหัวใจวัวกันเลยหั่นตามใจชอบเลยจะเอาชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ เนี่ยหั่นตามใจชอบเลย ไม่ต้องหั่นหนาหั่นบางๆ ตอนนี้เราเริ่มผัดแล้วนะเอาน้ำมันพืชใส่ลงไป ตามด้วย กระเทียมลงไปในกระทะ ผัดให้กระเทียมเหลืองหอม กระเทียมเจียวของเราก็หอมเหลืองแล้วทีนี้เราก็เอาหัวใจที่เราได้หั่นไว้นี่ใส่ลงไป จากนั้นก็ตามด้วยน้ำซอสที่เราได้ปรุงไว้นี่เทใส่ลงไป ผัดไปพอทั่วดีแล้วเราก็จะเติมน้ำสต๊อกลงไปหน่อยนึง ใส่ลงไปนิดหน่อย แล้วก็ผัดให้เข้ากันให้ทั่วเลย เนี่ยกลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว นั้นเราก็จะปรุงด้วยรสดี ปรุงด้วยรสดีใส่ลงไปช้อนหนึ่ง คลุกเคล้าให้ทั่ว ทั่วดีแล้วตามด้วย พริกหยวกที่เราได้หั่นไว้นี่ใส่ลงไป แล้วก็ผัดให้เข้ากันให้ทั่วเลย ตอนนี้ก็กลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว ผัดสไตล์นี้ง่ายไวและอร่อย เอาไปทำทานก็ได้เลยไว หัวใจวัวผัดพริกหยวก ลุงจะเพิ่มเติมพริกขี้หนู ที่ลุงได้หั่นไว้นี่นิดหน่อยใส่ลงไปเลย เนี่ยน่าทานมากเลย และก็ไวด้วย โอ้ยไหมกลิ่นหอมโชยเลย น่าทานมากมากจริงๆหัวใจวัวผัดพริกหยวก สไตล์บ้านๆของลุงจุ่นพร้อมๆตากเสิร์ฟ กลิ่นหอมน่าดูน่าทานมากๆเลย เมนู ผัดหัวใจวัว พริกหยวกของลุงก็ได้สำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วหลานๆและผู้ชมเอาไปทำทานกันได้อีกเมนูหนึ่งเมนูนี้ไวและอร่อยด้วยฝีมือของลุงจุ่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ลุงจุ่นด้วยนะครับท้ายนี้ลุงจุ่นขอขอบคุณครับ จวบตักจวบนะ